สนับสนุนโดย ดับเบิลยู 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 ดอท คลิกฟอร์เคลเวอร์ ดอท คอม เมื่อช่วงที่แล้วน้องหมูหลุดออกมาจากเล้าน้องณัชชากับเพื่อนๆเลยตัดสินใจช่วยกันออกแรงไล่ต้อนน้องหมูให้กลับเข้าเล้าไปนะครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
เขาเอาตัวนี้
นี่
ไป ไปสิ
มา
มันวิ่งไปนี่เลย เฮ้ย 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 ตัว ตัวนี้มัน เนี่ย ตัวเมื่อกี้มันขี้ ดูดิ
อุ้ย
<laughs> เจอของดีเข้าให้แล้วสิครับเนี่ยน้องณัชชา
เร็ว มานี่มา ไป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 
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยขี้ ปิดประตูกล้องปิดประตูกรงอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ย
เอ้ย
แล้วน้องณัชชากับเพื่อนก็ต้อนหมูเข้าเล้าสำเร็จและให้อาหารได้ทันเวลาพอดีสุดยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ยน้องณัชชา แต่ในระหว่างนั้นเองน้องณัชชาก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างบนตัวของน้องหมูครับ ที่แท้ก็แผลนั่นเองครับคุณผู้ชม งานนี้น้องณัชชาเลยขอพี่เก๋มาช่วยสอนวิธีทำแผลแหมน้องณัชชานี่ช่างใส่ใจกับสิ่งเล็กน้อยจริงๆเลยนะครับเนี่ย
อ่ะ อ่ะล้างแผลหมูก่อนด้วยน้ำเกลือ
เดี๋ยวหนูล้างให้ก่อน
อืม นั่นแหละแรงๆได้เลยค่ะแรงๆได้เลยต้องแรงๆให้สะเก็ดมันหลุด สะเก็ดแผลหลุดสะเก็ดแผลหลุด นั่นน่ะเราต้องคอยจับมันสะเก็ดแผลให้หลุด นั่นแหละพี่ณัชชาทำถูกต้องละพี่ณัชชาทำแบบนั้นใช่เลย อ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ณัชชาฉีดสเปรย์ตรงกับแผลเบาๆทีเดียวพอ ทีเดียวพอ อีกนิดนึง นั่นแหละ อันนี้เป็นผงกันแมลง อ่าอ่า
นิดเดียวใช่ไหมคะ
นิดเดียว นั่นแหละตัวละ อ่าเกลียเกลีย ถูกต้อง
ท่าทางน้องหมูคงจะดีใจไม่น้อยเลยนะครับที่น้องณัชชามาทำแผลให้
พอพอตอนโตขึ้นหนูอยากเป็นสัตวแพทย์
ใช่ไหม
เยี่ยมไปเลยครับน้องณัชชานี่ก็แสดงว่ามาถูกทางแล้วใช่ไหมล่ะครับ
วันนี้ที่ทำมาทั้งวันนี่รู้สึกว่ายังไงบ้าง ประสบความสำเร็จไหม
ประสบความสำเร็จค่ะ
อะไรที่คิดว่าทำได้ดีที่สุด
เอ่อทำอาหารหมูแล้วก็เอ่อทำแผล
อ่ะป้าเก๋เห็นด้วยว่าภารกิจทำแผลหมูณัชชาและ เด็กๆ เพื่อนๆทำได้ดีมาก เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทำงานหนักกันมาทั้งวันแล้วเป็นทั้งเกษตรกร เป็นทั้งคนเลี้ยงสัตว์ เราก็จะได้รับรางวัลให้เล่นสนุกกันแล้ว พร้อมนะคะ โอเคไปกันเลย
งานนี้ก็ถือว่าน้องณัชชาของเราทำสำเร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับ รู้เลยนะครับว่าการจะเป็นชาวไร่หรือเกษตรกรนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างต้องอาศัยความอดทนไม่ใช่น้อย แต่เด็กๆก็สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการลงมือทำจริง ซึ่งก็สร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้อย่างที่เห็นกันนี่แหละครับ และข้อคิดภารกิจประจำสัปดาห์นี้ก็คือ เราสามารถเรียนรู้อะไรได้ลึกซึ้งกว่า ถ้ารู้จักใส่ใจรายละเอียดในสิ่งที่ทำ
ไม่ว่าเรื่องนั้นจะยากแค่ไหน ขอเพียงเราตั้งใจแล้วมั่นใจ เด็กอย่างเราก็ทำได้ Natcha The Explorer
ร่วมสนุกกับรายการ Natcha The Explorer เพื่อลุ้นของรางวัลเพียงตอบคำถามว่า สัตว์ที่น้องณัชชาทำอาหารให้ในวันนี้ คือสัตว์ชนิดใด ก หมู ข หมี ร่วมสนุกผ่านทาง Facebook Fanpage ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ ผู้โชคดีรับไปเลย เสื้อยืดลายน้องณัชชาสุดน่ารักจำนวน สาม รางวัล
ณัชชาเห็นบ้านทุกบ้านมีรูปในหลวง แต่ณัชชายังสงสัยค่ะว่ามีเหตุผลอะไรบ้างเหรอคะ ที่ทุกคนรักในหลวง
Natcha The Explorer สัปดาห์หน้า
มีในรูปในหลวง มีรูปพระราชินี เป็นที่เคารพทุกคน
กับการฟังเสียงหัวใจของคนไทย
และรักในหลวงนี่คะณัชชารักในหลวงค่ะ รักมากๆ
และภารกิจศิลปะเพื่อพ่อ
ท่านทำให้ณัชชานึกถึงคำพูดของป๊าป๊า
สัมผัสความซาบซึ้ง
ตอนนี้หลวงทำอะไรเพื่อประชาชนหมดทุกอย่าง เพื่อความสุข
ความดีงามและทรงคุณค่า ใน Natcha The Explorer วันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคม เวลา สิบนาฬิกา ทางช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม